นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักๆนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะแล้งหนักพระภิกษุและสามเณรภาคฤดูร้อนในพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษได้รับความเดือดร้อนต้องขอรับการสนับสนุนน้ำจากหน่วยทหารและองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดป่าลานพยอมธรรมสถานบ้านซำเมงหมู่สามตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษประสบปัญหาแล้งหนักมากทั้งวันอากาศร้อนอบอ้าวเป็นอย่างมากบางวันอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสและฝนทิ้งช่วงทำให้ภายในวัดมีปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคใช้สอยและในช่วงนี้มีสามเณรน้อยกว่า สามสิบ รูปที่เข้าโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางวัดป่าลานพยอมธรรมสถานจึงมีการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นแหล่งน้ำที่มีของทางวัดไม่เพียงพอเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้พระธรรมวินัยและปฏิบัติกิจวัตรภายในวัดของเหล่าสามเณรในอากาศที่ร้อนแล้งจึงต้องร้องขอเจ้าหน้าที่นำน้ำมาส่งโดยเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งกองกำลังสุรนารีพร้อมรถบรรทุกน้ำ หกพัน ลิตรเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลเสาธงชัยพร้อมรถบรรทุกน้ำ ห้าพัน ลิตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลิตรนำน้ำเข้ามาส่งเพื่อให้การช่วยเหลือวัดแห่งนี้ พระรมปัญญาวัฒโกเจ้าอาวาสวัดป่าลานพยอมธรรมสถานอายุ สี่สิบหก ปีเปิดเผยค่ะว่าช่วงเมษายนนี้ช่วงพระเณรบวชฤดูร้อนจะไม่ค่อยมีน้ำน้ำแรงมากดูดไม่ค่อยได้เลยต้องอาศัยทางหน่วยงานสภาอบต.แล้วก็ทหารช่วยประจำทุกปี ปีนี้ร้อนมากและก็แล้งด้วย ในปีนี้มีเณรมาบวชภาคฤดูร้อน สามสิบเอ็ด รูป เป็นการบวชเฉลิมพระเกียรติ และในปีนี้ก็ปัญหาเยอะแล้งมาก ฝนก็ทิ้งช่วง เรื่องระบบน้ำเลยไม่สะดวก แม้ทางวัดจะจัดเตรียมแหล่งสำรองน้ำไว้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับน้ำที่นำออกมาแจกจ่ายนั้น เจ้าหน้าที่ทหารชุดประปาสนามจากหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งกองกำลังสุรนารี ได้ดำเนินการสูบน้ำมาจากแหล่งน้ำดิบในอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ ซึ่งก็มีปริมาณลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากฝนทิ้งช่วงและแล้งหนักกว่าทุกๆปีโดยน้ำที่สูบขึ้นมาจากแหล่งน้ำดิบจะดำเนินการบำบัดน้ำก่อนนำออกแจกจ่าย โดยจะนำน้ำดิบสูบขึ้นมาพักไว้ในถังพัก ก่อนที่จะเติมคลอรีน สารส้ม และผงถ่าน เพื่อปรับคุณภาพน้ำให้ดีขึ้น โดยรอจนตกตะกอนประมาณ สามสิบ นาที เป็นน้ำประปาพร้อมใช้งานในการอุปโภคนำน้ำที่ได้เติมใส่รถบรรทุกน้ำเพื่อเอาไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆต่อไปค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษจัดทำบุญตักบาตรแด่สามเณรโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองศรีสะเกษ นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น และพ่อค้าประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่สามเณรที่ร่วมโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสาม รูป โดยมีพระวชิระสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระพี่เลี้ยงนำสามเณรโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบหกรอบออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปร่วมสมทบการช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากจนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนำไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอขณะที่สามเณรในโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเหล่านี้ก็เป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนจาก ยี่สิบสอง อำเภอได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมได้พร้อมใจร่วมบรรพชาเฉลิมพระเกียรติและได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาได้สัมผัสหลักธรรมคำสอนและเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยซึ่งทั้งหมดมีกำหนดลาสิกขาในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และโรงพยาบาลเบญจลักษ์ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษจัดอบรมทำบาล์มแก้หวัดจากหอมแดงพืช จี ไอ จังหวัดเพิ่มมูลค่าเป็นสมุนไพรไทยต่อยอดธุรกิจการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดศรีสะเกษนายแพทย์พัฒนศักดิ์ทั้งนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบญจลักษ์ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษโดยนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาได้จัดอบรมโครงการอบรมหนึ่งอำเภอหนึ่งกิจกรรมสร้างสรรค์หนึ่งเมนูเรื่องการทำบาล์มแก้หวัดจากหอมแดงศรีสะเกษโดยได้รับสมัครผู้นำชุมชนในเขตอำเภอเบญจลักษ์เข้ารับการฝึกอบรมหนึ่งวันจำนวน ยี่สิบ คนในการพัฒนาค้นหาซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวชูชุมชนให้เกิดอาชีพในการสร้างรายได้ด้วยตัวชุมชนเองภายหลังจากได้มีการบามแก้หวัดจากหอมแดงศรีสะเกษและใช้ได้จริงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาในการนำไปให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อภายในโรงพยาบาลสนามใช้ในการช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อได้เป็นอย่างดีโดยมีจ่าสิบเอกคมสันบุษบันแพทย์แผนไทยชำนาญการโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเป็นเจ้าของสูตรและมีนางวาสิตาน้อยพรหมนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเป็นวิทยากรในการอบรม นายแพทย์พัฒนศักดิ์ทั้งนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบญจลักษ์กล่าวค่ะว่า โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาได้มองเห็นทรัพยากรที่มีค่าของจังหวัดศรีสะเกษโดยหากคุณมาจังหวัดศรีสะเกษก็มักจะได้ยินคำว่าศรีสะเกษเคยเป็นจังหวัดที่ยากจนมาก่อนแต่ในปัจจุบันเราเป็นจังหวัดแนวหน้าที่มีฐานะดีในระดับประเทศจากพืชเศรษฐกิจของเราไม่ว่าจะเป็นทุเรียนภูเขาไฟหอมแดงศรีสะเกษโดยสิ่งเหล่านี้มีมานานแล้วแต่ยังไม่มีใครนำมาพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มมากนักเพราะศักยภาพอาจไปไม่ถึงวันนี้บุคลากรของโรงพยาบาลสามารถทำได้แล้วและประสบผลสำเร็จด้วยกับบาล์มแก้หวัดจากหอมแดงศรีสะเกษจึงได้นำมาแบ่งปันกันในด้านความรู้สู่ชุมชนกันเพื่อการต่อยอดด้านอาชีพด้านการท่องเที่ยวต่อไปซึ่งโรงพยาบาลมีห้องแลบมีอาคารแพทย์แผนไทยและกายภาพบำบัดมีโรงงานผลิตเครื่องสำอางจากวัตถุดิบสมุนไพรมีทีมงานแพทย์แผนไทยครบถ้วนขณะที่นายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเป็นองค์กรเอกชนช่วยเหลือด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด เพื่อการยกระดับขึ้นเป็นเมืองหลักด้านการท่องเที่ยวของไทย โดยก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการจำหน่ายเสื้อที่ระลึก สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีศรีสะเกษจึงได้นำรายได้มาส่งเสริมการฝึกอบรม เพื่อค้นหาซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยว ชูชุมชนให้เกิดอาชีพในการสร้างรายได้ด้วยตัวชุมชนเอง เพราะเชื่อว่าหากชุมชนอยู่ได้ ตำบล อำเภอ จังหวัดก็อยู่ได้ อยู่รอดด้านเศรษฐกิจ การทำบาล์มแก้หวัดจากหอมแดงพืช จี ไอ จังหวัดศรีสะเกษจะเป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่าด้านการเป็นสมุนไพรไทย ต่อยอดธุรกิจการท่องเที่ยว ซอฟต์พาวเวอร์ หากมีความชำนาญก็จะสามารถสร้างอาชีพได้ตลอดไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby รถพุ่ง